ไทยแลนด์ยายมุกทำได้ดีมากคือสะใจมาก คือสีชุดคือแบบแม่งไม่มีความ safe zone อะไรเลยอะเออทรงผมคือมวยสูงอันนี้ถูกต้อง เพราะว่าเป็นคนตัวเล็ก นี่จังหวะหมุนและนางรอเพลงไว้นะนางฟังเพลงไว้นะ จังหวะหมุนคือดีมากแล้วสบับเนี่ยกระโปรงมันมีความผิวเหมือนตอน prelim ในบ้าน แต่ว่าสีคือสด เดินดีเดินฉับแล้วขับผิวมากเลยคือแต่งหน้าดีมากวันเนี้ยเออเนี่ยสวย อุ่นองค์เอวสำเนียงภาษาคือเลิศ เป๊ะสุด เอามาอีกมาอีกนี่ เอ้ยคือมันจึ้งอ่ะ นางงามแบบอ๋อมีความฟิลิปปินส์เวอร์นี่ไง มวยคือแบบ ตะกร้อมาเลย เป็นก้อนมาเลย ต้องอย่างนี้ไม่เสียชื่ออย่าบอกว่าสะใจมากสะใจชิบหายยังไงคือต้องมงมงมงเท่านั้น Cambodia ขอพูดในเรื่องของกัมพูชาหน่อยนะ เป็นประเทศที่เพิ่งส่งนางงามได้แบบไม่กี่ปี เกือบประมาณ10 ปีอ่ะไม่รู้ว่าถึงปะประเทศเขาเพิ่งเปิดนะครับต้องบอกก่อนว่าการเดินอ่ะคือการ train นางงามดีมากแล้วเดินดีมากกัมพูชา คือแบบสวยมากคือหน้าหุ่นผมอะไรอย่างเงี้ยดีมากนะครับ ช่างเวียดนามแต่งออกมาดีมาก และจริตนางน่ะ เออคือมันถูกต้องคือมันมีความแบบ เป็นปูปลาอินเตอร์มากๆ นี่คือเราชอบมากเสน่ห์ของนางแล้วหุ่นคือดีมากตัวสูงมาก ดู inner ดูหน้าดูความผยอง คือจะบอกว่าเดินคมมากทุกย่างก้าวอ่ะเออขาเรียวๆแล้วก็ค่อยเดินสับมาจิกกล้อง จังหวะเดินทิ้งสะโพกชับชับชับอย่างเงี้ยเนี่ยแล้ว inner คือดีมากการเล่นกล้องและการ take time ไม่รีบจนเกินไปได้ซีนกำลังดีมากๆ Cambodia คือชอบมากเลยชุดราตรีได้ดี ไม่คิดว่าเปิดมาคนแรกแล้วจะสวยขนาดนี้ อาร์เมเนีย คือแบบหน้าสวยชิบหายอ่ะ คือก็งงว่าเอ้ยประเทศนี้มันจะสวยยังไง ทุกคนลองดูนะ คือชุดก็มีความเมียงแบบร้อยระดับร้อยระดับล้าน เออ แล้วแต่ว่าเครื่องหน้าน่ะเอาอยู่ ทรงผมกับเครื่องหน้าคือแบบแต่งหน้าออกมาคือมันเข้ามา การเดินคือไม่มีอะไรที่แบบจะพาวมากๆ แต่มันสวยมาก เหมือนเจ้าหญิง เหมือนผู้ดีราชวงศ์อังกฤษอะไรอย่างเงี้ย เหมือนอยู่ในวังแล้วออกมาประกวดขำๆ โอ้ มันสวยมากดูดิโคตรสวยเลยอะ พามาดูนางงามผิวสีบ้าง ที่เราคิดว่าสวยที่สุดในคอสโมปีนี้เลย แต่เป็นมาจากประเทศ Japan จากประเทศญี่ปุ่นนะ คิดว่าน่าจะเป็นลูกครึ่งนะครับผม ชุดที่เลือกมาคือขับผิวมากและเข้ากับบุคลิก ดูเป็น queen ดูเป็นนางพญานิ่งๆค่อยๆเดิน แต่หน้ามีความ fierce อะแล้วแต่งหน้าทำผมอะคือสวยชิบหายอะคือสวยมาก แล้วดูจังหวะซูมหน้าใกล้ๆสีฟันก็สวย ตรงกรามตรงเนี้ยจอตรงเนี้ยเราชอบมากอะ เออ มันสวยมากๆเลยอ่ะเนี่ย การ pose การเดินคือกำลังดีไม่มากไม่น้อยจนเกินไปเข้ากับบุคลิก เป็นลุคที่ดูแพงมาก มีโอกาสลุ้นมงได้นะสำหรับเรา จริตฮินดี walk อันนี้คืออินโดนีเซีย ใครเคยไปเที่ยวบาหลีปะ มันจะมีแบบรูปปั้นเยอะๆของฮินดีของชาวฮินดูอะเทพเจ้าต่างๆ หน้าแบบนี้เลยแก แล้วคือการเดินอะมีการยกขาสูง มันมีเอกลักษณ์ มันไม่เหมือนใครเลยอะคืองงมาก แต่ทำดีนะ ดูสิสายตาสีหน้าท่าทางอีกนิดนึงจะเหมือนแบบการรำของพวกแบบอินโดนีเซียที่เขาแบบกรอกตาไปมา แล้วผิวขับกับชุดมาก อันนี้คือชุดแบบแล้วท่า pose คือนี่แหละรูปปั้นจ้ะ ฮินดีเวอร์เวอร์คือนึกใจคือแบบเธอทำให้ฉันนึกถึงบาหลีครั้งนึงอยากกลับไปเที่ยว นี่สายตรงสายตาคือแบบรูปปั้นเลยอะ นางงามที่โคตรจะนางงาม อันนี้คือให้เปรูเลย เป็นนางงามที่แบบตรงตับแบบตามฉบับเลยอะดูการเดินการหมุนการยิ้ม ความเอิกอาร์กต่างๆ หน้าที่แต่งมาแล้วหน้าคือทรงนางงามมาก ผมคือฟาร่าตุ้มหูใหญ่ๆ ลายปักเยอะๆ อาจจะเป็นนางงามแบบ ตั้งแต่ไหนมาไหนอ่ะเป็น standard ของนางงามเวอร์ๆอย่างเงี้ยใครชอบสายอย่างนี้เราว่าปีนี้ Miss Cosmo คือเปรู คือนางงามจ๋าๆเลยเนี่ย ระเบียบร่างกายคือเป๊ะสุด เกิดอะไรขึ้นกับหมูหวาน Miss Cosmo Philippines โอเจเป็นคนที่หน้าสวยมากและเป็นเต็งหนึ่งเลย เพราะเป็นรองหนึ่ง Miss International มาก่อน แต่จะบอกว่าชุดน่ะคือคิดเยอะไปไหมหรือคิดน้อยไปวะ คือมันเหมือนเป็นแฟนซีรีไซเคิลจนเกินไปอ่ะ ถึงแม้วัสดุข้างบนอีดอกไม้ทองๆเนี่ยก็เหมือนเป็นกระดาษที่เอากากเพชรมาโรยอ่ะ แล้วก็แบบเหมือน ผ้าแบบเศษผ้าที่เอามาจับจับจับเดฟเดฟชุดอ่ะ คือสิ่งที่ทำให้ชุดที่ทำให้โชว์นี้มันดีก็คือหน้าที่สวยมาก